สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์แบบนี้ครับน้องๆครับ โอ้โหนะฮะเป็นไงกันบ้างครับ หยุดกันมา 2 วันนะครับ วันนี้เปิดเรียนกันอีกแล้วนะครับแม่นะฮะแล้วช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ช่องพี่สมบอยเองนะครับก็ไปตะลุยเกมนะครับ Poppy Playtime 2 นะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่านะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย เล่นนะฮะจนจบแล้วนะครับนะฮะน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูก่อนได้นะครับนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรากลับมาในเกม garry's mod กันอีกแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับจริงๆเนี่ยคิวตัวนี้เนี่ยต้องเข้าตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับแต่ว่าพี่สมบอยขอโดดไปเล่น Poppy Playtime ก่อนนะครับเพราะว่าอยากเล่นนะครับอ่ะนี่นะครับมาครับตัวละครที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับโอ้นี่นะฮะตัวใหญ่ๆนะเหมือนมีหนวดปลาหมึกแบบนี้นะฮะแล้วก็อะไรครับนี่นะ มีเป็นหนวดด้านบนแบบนี้แหลมๆด้วยนะฮะสำหรับชื่อเนี่ยนะฮะน้องๆก็รู้กันแล้วนะครับว่าเขาชื่อ The Vengeance of the Forgotten Gods นะฮะหรือว่าแปลว่าการล้างแค้นของเทพเจ้าที่ถูกลืม และสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นของคุณเทรเวอร์ เฮนเดอร์สันนะครับแต่ว่าพี่สมบอยเนี่ยลองไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับไม่เจอเลยนะครับใน อินสตาแกรมนะครับของคุณเทรเวอร์เนี่ยไม่เจอรายละเอียดเกี่ยวกับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคนทำ mod เนี่ยนะเขาบอกว่าเขาสร้างขึ้นมานะฮะด้วยไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะเขาแค่อยากจะสร้างตัวละครตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่ะนะครับมาดูรูปร่างลักษณะภายนอกกันหน่อยนะครับโอ้โหนี่นะครับฐานขาด้านล่างนี่นะฮะเหมือนจะเป็นปลาดาวหรือเปล่านะมีหลายเท้าแบบนี้มีหลายขาแบบนี้นะครับแล้วก็ลำตัวนะครับไล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับโอ้โหเนี่ยเหมือนเป็นพวกปลิงทะเลอย่างนี้นะฮะนี่นะครับด้านบนมาเป็นช่วงอกของเขานี่นะเป็นแผ่นๆนะคล้ายๆปลาหมึกเหมือนกันนะเอาละครับและหนวดที่ยืดออกมาเป็นดูเหมือนจะเป็นแขนของเขานะครับแล้วมีข้างละประมาณ5นะครับข้างละ5ครับ2ข้างเป็น10ครับตรงนี้เป็นช่วงซี่โครงแล้วนะฮะและส่วนหัวของเขาเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห อะไรครับนี่ นะ ส่วนหัวเขา ใครเอาลูกวอลเลย์บอลมาทำเป็นตัวละคร <laughs> สัตว์ประหลาดแบบนี้นะฮะโอ้โหนี่ฮะมันเป็นเหมือนก้อนอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็เรืองแสงวิบวับวิบวับได้นะครับนี่นะฮะแล้วสำหรับตัวละคร The Vengeance of the Forgotten God เนี่ยมันจะมาพร้อมกับหมอกควันด้วยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วทำไมตรงนี้มีจุดอะไรดำๆนะเหมือนจะเป็นบั๊กหรือเปล่านะฝั่งนู้นไม่มีนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับเอาครับทีนี้มาดูเลือดของคุณพี่ท่านเขาหน่อยนะฮะสำหรับ The Vengeance of Forgotten God เนี่ยนะครับเลือดมีอยู่ที่โอ้ 540,000 HP นะครับโอ้โหนี่นะฮะครึ่งล้านไปแล้วนะครับสำหรับ ตัวละครตัวนี้นะครับและนอกจากนั้นนะครับความสามารถอื่นๆที่เขาเขียนไว้นะครับก็จะมีบอกว่านะครับมีการลด damage ได้นะครับจากศัตรูที่โจมตีเขานะครับแล้วก็มีท่าการโจมตี3ท่านะครับรวมไปถึงเขามี voice line ด้วยนะฮะหรือว่ามีบทพูดด้วยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะเป็นตามที่เขาระบุไว้หรือเปล่านะครับอ่ะนะเดี๋ยว step แรกนะครับเราลองเข้าไปจำลองการเป็นเทพองค์นี้กันเลยนะครับเราจะได้รู้นะฮะว่า เขาเจ๋งอย่างที่เคลมไว้หรือเปล่านะฮะตอนนี้เนี่ยพี่สบอยพยายามจะหาปุ่มเข้าไปสิงเขาอยู่นะเอ๊ะแต่ทำไมหาไม่ได้นะเราไม่สามารถสิงเจ้าตัวละครตัวนี้ได้เหรอเฮ้ยเข้าไม่ได้นะครับแปลกนะครับดังนั้นเราต้องเข้าแบบวิธีแบบโบราณนะมันยังเข้าได้อีกวิธีหนึ่งนะคือการกด drive นะครับอ้าวเข้ามาแล้วนะครับโอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ยนี่ด้านใต้ก็เป็นอย่างนี้นะหมอกเข้ามาแล้วเนี่ยมันดูไม่รู้เรื่องแล้วครับน้องๆโอ้โหแสบตานะเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนออกก่อนนะโอ้นะฮะถ้างั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยเราน่าจะดูแอนิเมชันจากการเข้าไปสิงร่างเขาไม่ได้นะครับอ้าวแล้วเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะเสกมาใหม่ก่อน นะเราในเมื่อเราเข้าไปไม่ได้เนี่ยนะเราก็ทำให้เขาเป็น ragdoll แบบนี้นะหรือว่าเป็นหุ่นแบบนี้นะครับนี่ <laughs> นะค่อยสบายตาขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราลองดูแอนิเมชันเขากันหน่อยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับตามรายชื่อที่เห็นด้านขวานี่เลยนะครับมีท่า headbutt ท่าวิ่งท่าเหวี่ยงแขนซ้ายเหวี่ยงแขนขวานะครับแล้วก็ท่าเดินโอ้นะก็ดูน่าจะมีไม่เยอะนะที่บอกว่ามีท่าโจมตี3ท่าอ่ะท่าแรกนะครับ headbutt ป้องนะเอาหัวหลอดไฟนะครับมงไปที่ศัตรูแบบนี้นะครับนี่ครับท่า headbutt นะ ต่อไปท่าวิ่งเป็นไง โอ้นี่เน้นการใช้ขาด้านล่างนะฮะทำการสไลด์ตัวเองมานะครับต่อไปท่าเหวี่ยงด้านซ้าย เฟิร์ฟนะ เนี่ยเหวี่ยงด้านซ้ายนะแบบนี้นะฮะ เชฟเหวี่ยงด้านซ้ายแบบเล็กมีด้วยเหรอ อ๋อสำหรับตัวละครตัวเล็กจะโดนทิ่มเข้าไปแบบนี้นะมีแบบ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านขวานี่ก็น่าจะเหมือนกันนะครับไม่ต้องสืบเลยนะครับอ่ะทีนี้นะเหลือในส่วนของ voice line เลยครับหรือว่าในส่วนของเสียงของเขานะเดี๋ยวเราจะลองปล่อยให้เขาเคลื่อนไหวดูว่ามีเสียงให้เราฟังหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนเป็น เอเลี่ยนนะ ฟังไม่ออกนะอีกทีหนึ่งสิ ช่วยพูดให้เราฟังหน่อย โอ้โหเดี๋ยวนะมันฟังไม่ออกนะฮะเสียงมันเหมือนพวก คำสัตว์ประหลาดคำรามผสมกับเอเลี่ยน นี่นะฮะนี่นะใครฟังออกก็คอมเมนต์บอกได้นะพี่สมบอยฟังไม่ออกจริงๆนะครับ อ่ะนะครับเข้ามาแล้วเป็นตัวหมอกหมอกดำๆแบบนี้นะครับทำให้เราเนี่ยนึกถึงตัวละครที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะอย่างแก๊ง Morning Walk นะครับนี่นะฮะมี3แบบนะเราเอาตัวเล็กก่อน นี่เอาแล้วเฮ้ย เขาคุยอะไรกัน เดี๋ยวภาษาเอเลี่ยนหรือเปล่า นี่นะฮะเอามาเลือด 540,000 กับเลือด 160,000นะครับไม่แน่นะบางทีเขาอาจจะเป็นพวกเดียวกันก็ได้นะครับเรายังไม่รู้อะไรแน่ชัดถ้างั้นเดี๋ยวลองปล่อยให้เขาสู้กันดูหน่อยนะว่าเขาจะเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่านะครับไปเลย ไปแล้วครับโอ้โหอย่างนี้ทรงนี้ไม่ใช่เพื่อนกันแล้วนะครับและทางด้านเฮ้ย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  เวนจัน โอ้โหนี่ครับ The Vengeance เราใช้ท่า โจมตี นะพื้นแตกแล้ว ไอหัวเอเลี่ยนได้หายไปอย่างเร็ว ลองส่งกับตัวที่สองอย่างเดอะไฮมาหน่อยนะ เดอะไฮแกมีความเร็วด้วยนะไปแล้ว โยกโยนี่ไฮนักเหรอสูงนักเหรอ นี่นะฮะ สูงไม่เท่าข้าอย่ามาทำซ่านะเดอะไฮนะ นี่เพราะข้าเป็นเทพเจ้าด้วยแต่เพียงแต่ว่าเป็นเทพเจ้าที่ถูกลืมนะ วันนี้ข้าจะไม่ถูกลืมอีกต่อไปแล้วนะครับนี่เวนจันเขาบอกประมาณนี้นะต่อไปนะตัวที่3มาเลยนะmorning walk ใจเกเรเดอะลิมนะครับไปแล้ว เอาไง เล็กกว่ากันเยอะนะกันนะ นี่นะ ดูท่าเอ้ยเดอะลิมมีการต่อยเทพเจ้าปิวอยู่เหมือนกันนะ เอาแล้วเทพเจ้าการล้างแค้นจะทำยังไง นี่ไงครับโอ้ไม่ต้องทำอะไรครับ แค่เอาหนวดแหลมๆนะ ตบไปที่เดอะลิมนะแป๊บเดียวหายเลยนะครับ เอานะวันนี้บรรยากาศจะหมอกๆหน่อยนะฮะยังไงก็อดทนดูกันหน่อยนะครับอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะมาลองตัวต่อไปกันบ้างนะครับอย่างแมลงสาบที่มาพร้อมกับหมอกควันเหมือนกันนะกับแมลงสาบ อะไรนะ dread roach นะครับไป โอ้แมลงสาบมาแล้วนะ เทพเจ้าจะกำจัดแมลงสาบให้หมดไปจากโลกนี้ นี่ไงครับ เป็นไงครับ โอ้โหเอาครับบรรดาตัวละครกลุ่มหมอกควันนี่ยังเหลือใครอีกนะ ดูเหมือนว่าจะเหลือทางด้าน2027เหมือนกันนะครับที่เป็นหมอกควันนะอ่ะไปเลยนะ มาแล้วนะ พวกนี้เขาเก่งกันในหมอกควันนะต่อสู้เก่งในหมอกควันนะฮะ เฮ้ยตัวใกล้ๆกันเลยดาตัวสูงใกล้ๆ2027เลยนะครับ โอ้โหดีครับเอายังไงยังไง แล้วไม่เสียเลือดเลยนะครับ โอ้โหนี่ฮะ ถึงจะตัวสูงเท่ากันนะครับแต่ความสามารถในคนละระดับชั้นกันนะฮะ อ่ะตัวในหมอกอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ web kraken นั่นเองนะครับไป misty guest หมายเลข1ยังไงครับ มีหนวดยาวๆคล้ายๆกัน นะปล่อยลูกปล่อยหลานไปแล้วนะครับทางด้านเทพเวนเจนเราถูกติดเกาะไว้อยู่ อ่ะปล่อยมาทำไง นะ การใช้การ headbutt นะ และการ อะไรไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้ระเบิดด้านใต้เนี่ย นะมิส web kraken นี่ถึงกับหายไปอย่างรวดเร็วเลยครับ แม่นะฮะดูแล้วนะครับความสามารถไม่ธรรมดาเลือดเยอะใช้ได้ damage โอเคโอ้โหนะน่าจะต้องเจอกับพวกตัวละครแบบยักษ์ยักษ์เทพๆหน่อยแล้ว มาจากต่างดาวแบบนี้นะเดี๋ยวให้พวกต่างดาวเข้าไปจัดการกันเองนะครับรอบนี้เนี่ยลองส่ง Classic Tripod นะแล้วก็มาพร้อมกับ อะไร Flying Machine นะพี่สวอยไม่เคยเล่นเลยนะครับไปคู่กันเป็นเพื่อนกันตัวหนึ่งเป็นจานบินตัวหนึ่งเป็นขายาวแต่ว่าโดนทางด้านเวนเจนจัดการไปภายในเวลาไม่ถึง2วินาทีนะครับโอ้ดีนะแต่เลือดหายไปเยอะเหมือนกันนะ อ่ะนะครับข้ามระดับความเก่งขึ้นมาได้แล้วนะครับเราอย่ามัวอิดออดรีรอนะครับลองส่งทางด้าน นักมวยนะนักมวยยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ Giant with Red Dot นะครับไป ไปครับดำๆเหมือนกันนะแล้วขยับเข้าไปต่อยรัวโอ้ใช้ความขยันเข้าสู้นะครับและแช่เลเซอร์ไปด้วยนะอ้าวเทพจะไหวไม่ได้เทพเฮ้ยเทพ ยังไงครับยังไงครับไปตีเขาไม่โดนด้วยนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเจออุลตร้ากาแล็กซี่เข้าไปแบบนี้ ยังไงครับ ไหวไหมครับเทพครับ เฮ้ย เหมือนแกมีความสามารถในการลด damage นะ แต่ก็น่าจะทานไม่ไหวนะฮะ น่าจะต้านทาน red dot ไม่ไหวนะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะฮะ โอ้โห ต้องให้ นักมวยดีเด่นนะชายผู้เป็นโรคฝีดาษลิงนะ <laughs> แหมตัวนี้กำลังระบาดด้วยนะน่ากลัวเหมือนกันนะนี่ครับต้องให้เขาคนนี้นะครับจัดการนะครับโอ้โหนะ แม่นะฮะสู้กับตัวอื่นมาได้ตั้งเยอะนะอยู่ดีๆก็มาแพ้ให้กับ Giant Red Dot ง่ายๆเลยนะครับสำหรับVengeance of Forgotten God เรานะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังให้โอกาสเขาอยู่นะครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราลองส่งคนที่สูงกว่าเขามาดูบ้างนะครับอย่าง Tree Head นะครับมาเลย ไปแล้ว Tree Head เหยียบเข้าไปที่หัววอลเลย์บอลเรืองแสงแบบนั้นนะแต่ดูเหมือนว่าเทพแห่งการล้างแค้นเราดิยังไงเดนะเข้าไปทำอะไรอยู่ได้นะ <laughs> ไม่โจมตีเขาหรอครับ โอ้คุณปล่อยให้เขาเหยียบให้เขารังแกนี่มันต้องสู้เขาบ้าง หัวมันแม่พอเจอตัวใหญ่กว่าหน่อยนี่ หงอยเลยนะอ้าวแล้วโดนไป <laughs> แม่นะ จบแล้วนะ Vengeance of Forgotten God นะครับจบแล้ว แม่เรามาแล้วนึกว่าจะแบบ ไล่ระดับไปถึงขั้นแบบสู้กับเทพ ares ได้นะโอ้ดูทรงแล้วไม่น่าจะไหวนะครับ อ่ะนะแต่ไหนๆก็มาแล้วนะครับเปลี่ยนท้องฟ้าให้เป็นหมอกแบบนี้นะครับคนที่เปลี่ยนท้องฟ้าให้เป็นหมอกคนแรกเนี่ยเขาไม่ชอบนะที่มาเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้นะDay 17 Awaken บอกต้องเป็นสีแบบนี้มันสวยกว่า สีเหมือนเกม Poppy Playtime นะเหมือนหน้าปก <laughs> ไม่ใช่นะเอาแล้วโอ้โหและพอเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้เราได้เห็นเขาแบบชัดๆเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้าน Vengeance of Forgotten God นะครับ และเหมือนแบบนี้เนี่ยเขามีปัญหากับตรงเกาะนี้มากเลยนะ สำหรับ Vengeance นะ โอ้โห Day 17ก็รำคาญครับ บอกนะไปทำตัวละครให้มันดีก่อนนะแล้วค่อยออกมาสู้นะอีกทีนึง นี่ครับ Day 17เล็งแล้วเล็งแล้วนะจะพ่นเลเซอร์ใส่ตรงไหนดี นะฮะ ควิดเข้าไปหนึ่งทีพอแล้วนะครับไม่ต้องถึงขั้นเลเซอร์นะเปลืองไฟนะ Day 17บอกนะฮะ โอ้โห เอาละฮะแพ้เข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับ เทพ Forgotten God เราเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองส่งตัวละครที่คิดว่าเขาน่าจะชนะได้บ้างนะครับแล้วก็มีลักษณะหนวดๆคล้ายๆเขาเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Sky Tentacles นะมาแล้วนะครับนี่หนวดใครจะเทพกว่ากันเนา นะ โอ้ยมีเสียงอะไรอีดอาร์ตอีดอาร์ตด้วย เอาละครับเอาละครับโอ้มองไม่ค่อยเห็นนะครับต้องดูกันดีๆนะครับ นี่นะฮะคนหนึ่งก็แสงจ้านะคนหนึ่งก็ควันเยอะ หนวดใครจะเทพกว่ากัน นะแล้วสู้กันเรียบร้อยมากเลยคู่นี้เนี่ยนะสู้ไม่มีเสียง <laughs> เสียงต่อสู้หายหมดเลยนะครับ อันนี้ครับแต่เวนแจนบอกว่านะครับ ให้ผมได้เกิดบ้างนะครับพี่สบอยครับแม่นะ ส่งมาแต่ละคนนะ จัดการผมไปได้หลายคนเลยนะให้ผมได้หล่อเท่กับเขาบ้างนะครับ เอานะฮะเดี๋ยวต่อไปนะลองไปสู้กับ multiverse ของก็อดซิลล่าดูบ้างนะครับว่าทางด้านเวนเจนเราจะไหวหรือเปล่านะเอาใครดีนะที่คิดว่าเวนเจนน่าจะรับมือไหวนะครับอ่ะนะมาจากอวกาศแบบนี้นะครับเราก็ส่งนี่เอ้ย อะไรนี่มาด้วยเหรออัลติมาก็อดซิลล่ามาใหม่อีกแล้วเหรอนะยังไม่ได้เล่นเลยนะครับเอา Space ก็อดซิลล่าก่อนนะเพราะว่ามาจากอวกาศมาจากหลุมดำเหมือนกันนะครับ ไป เอาแล้วนี่สีสันหน่อยนะ ยังไงครับ เอา อะไรนี่นะ โอ้คนละชั้นกันเลยนะครับ อูสเปซก็ซิล่าบอกว่านะรีบเอาไปเก็บเลยนะครับตัวละครตัวนี้นะ <laughs> คนละชั้นกับเหล่า Multiverse ก็ซิล่าเลยนะครับ อ่ะนะครับเราได้ทำการทดสอบนะตัวละครของ The Vengeance of the Forgotten Gods ไปสักระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ทำให้เราได้รู้ว่านะครับเจ้าเทพเจ้าที่ถูกลืมตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็มีความเก่งอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับที่ถ้าเทียบกับบรรดาตัวละครตัวใหญ่ๆตัวยักษ์ด้วยกันเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากนะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับธรรมเนียมของช่องพี่สมบอยนะครับตัวละครที่มาทำการรีวิววันนี้นะครับจะต้องมาทำการสวัสดีพี่เค682ของเราก่อนนี่นะฮะสุดยอดชลวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์เรานะครับเล็งแล้วนะเล็งแล้วว่าจะงับหนวดไหนนะหรือจะกระโดดไปงับตรงวอลเล่หัววิลสันนะเดี๋ยวต้องดูครับว่าพี่เคเราจะทำยังไงนะครับพร้อมแล้วไปเลย ไปแล้วครับสารคดีส่องชีวิตจระเข้แห่งลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับ ยังไงครับ นี่ฮะถึงตัวจะเล็กครับแต่พลังงับของเขานี่ประมาณ1ล้านล้านปอนด์นะฮะ นี่ฮะ งับทีเดียวครับหาย เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะจะมาทำเป็นระเบิดใส่ จระเข้เราเลยครับหารู้ไหมครับว่าเขาเป็น Immortal นะครับจระเข้ตัวนี้ นะครับและก็แน่นอนนะครับมีชื่อว่า God มีชื่อว่าเทพแบบนี้นะครับแม่นะฮะจำบังอาจนะมาทำชื่อซ้ำกับเทพ ares ของเรานะครับเอ๊ะหรือไปเจอกับเทพทองก่อนดีไหมนะเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยนะเอาเทพทองสักหน่อยนะฮะ เอาครับเทพทองเรานะนี่ครับลูกกระจอกของเทพ ares นะฮะจะจัดการ เทพ Forgotten นั้นได้หรือเปล่านะครับไป ครับให้โอกาสVengeance Forgotten God ได้เฉิดฉายบ้างนะฮะไม่งั้นเนี่ยเขาจะแพ้รัวๆนะ ไปแล้วดึกดึกมาแล้ว ทำยังไง ทำยังไง นะ เทพทองเหยียบขาไปหนึ่งทีแต่ว่ามีหลายขานะไม่เจ็บ อ้าวแล้วพยายามทำอะไรเอ้า อีกแล้ว นะครับ Forgotten God เราอีกแล้วนะครับ แล้วโดนทางด้านเทพทองรังแกแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ ยังไงครับนี่นะ นี่ครับพยายามจะตัดขาที่มีทั้งหมดนะของ Forgotten God นะครับ แต่ว่า Forgotten God หรือว่าเขาต่อให้อยู่ สู้หน่อยลูก เอาหน่อย ไม่สู้นะ โอ้เห็นเทพทองแล้วไม่สู้นะครับหรือว่าแอบตกหลุมรักอะไรท่านเทพทองหรือเปล่า นะนะในเมื่อเอาของง่ายๆมาให้สู้แล้วก็ไม่สู้นะครับดังนั้นเนี่ยนะก็ต้องเจอกับของระดับตำนานไปเลยนะจะได้จบสิ้นเรื่องราวของเขาสักทีนะครับมาเลยครับท่านเทพ ares God of War มาแล้วนะครับ นี่ครับท่านเทพบอกใครมาก่อมลพิษ PM 2.5 แถวนี้ คนที่ทำได้แบบนั้นคือมีฉันคนเดียว นี่ฮุกขวาฮุกซ้ายเข้าไปก่อนแล้วเหวี่ยงขวานเข้าไป เอา <laughs> เจอขวานปักหัวทีเดียวนะครับ อุ้ย Forgotten God เราหายเลยนะครับ อีกสักทีนึงนะเอาโชว์ศักยภาพให้เราได้เห็นกันหน่อยนะครับอู้น้องๆหลายคนอุตส่าห์รอดูนึกว่าจะเก่งนะครับ เหวี่ยงมาแล้วหนึ่งลูก อ้าวนะหนึ่งลูกเดียวเนี่ยก็ล่อไปประมาณจะครึ่งหลอดแล้วนะครับ เทพว่าไงขวานอีกแล้วนะ ไม่โดนนะรอบนี้นะแต่ไปโดนอุกกาบาตเม็ดเม็ดแบบนี้นะครับ3ลูกนะท่านเทพบอกว่า ถ้าไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนี่ยจะตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นเทพเข้าใจไหม นี่นะครับท่านเทพสั่งสอนไปหนึ่งทีนะครับโอ้โหนะสุดยอดจริงๆท่านเทพเรา เอาละครับและสำหรับตัวละครนี้นะครับน้องๆดูแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะมาบอกช่องพี่สมบอยกันด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องพี่สมบอยกันด้วยนะครับ